สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำวุ้นน้ำแดงกันนะคะ เติมน้ำลงไป ใส่ผงวุ้น ตั้งไฟคนให้ผงวุ้นละลายค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้ว ให้ใส่น้ำตาลลงไปหวานตามใจชอบได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเทน้ำแดงลงไปค่ะ ชิมหวานตามใจชอบได้เลยนะคะ ปิดแก๊สแล้วพักสักครู่ให้ฟองหมดนะคะ แล้วตักขึ้นชิมเลยค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นและนำมาทานคลายร้อนได้เลยค่ะ แค่นี้วุ้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ